สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกุหลาบบานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กุหลาบบานสีแดงของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และก็จะมีการซ้อนกันของกลีบนะคะ ถึงสามชั้นค่ะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็ลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ค่ะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีแดงข้างหน้าจะเป็นเคลือบมุกแบบนี้นะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีด้านค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกันแบบนี้ และก็เอาด้านที่เป็นมุกๆนะคะ ไว้ด้านหน้า จากนั้นก็พับลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ เราก็จะมีริบบิ้นด้านสั้นและก็ด้านยาว จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่ค่ะ หยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น ใช้เส้นสั้นนะคะไว้ด้านหน้า ริบบิ้นล่วงนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกแบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ ก็จะคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ จากนั้นเส้นที่สี่เส้นที่สี่ตกกับพื้นค่ะ เดี๋ยวหยิบแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ เราจะนำมาลอดเส้นแรกนะคะ นี่ค่ะ ช่องของเส้นแรกทางซ้ายมือนะคะ พอลอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกางริบบิ้นออกค่ะ พอกางได้อย่างนี้ ก็เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอาเหรียญนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นข้างบนลงมาค่ะ พับขวามือไปซ้ายมือ พับข้างล่างขึ้นข้างบนและข้างซ้ายมือนี้นะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ทีนี้เราก็บีบโคนนิดหน่อยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ก็จะพลิกมาฝั่งนี้ค่ะให้สังเกตดูนะคะ ริบบิ้นทั้งสี่ด้าน สั้นๆตรงนี้เราจะนำมาลอดช่องค่ะ แล้วก็นำมาลอดช่องให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอลอดครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็บีบโคนแต่ละโคนให้แน่นนะคะ จากนั้น ก็จะพลิกกลับไป ฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นการทำกลีบกันเลย ใช้เส้นข้างบนนะคะ บิดไปข้างหลังค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ บิดริบบิ้นค่ะ ไปด้านหลัง ในลักษณะนี้นะคะ เป็นเกลียวค่ะ จากนั้น จะใช้ปลายของริบบิ้นนะคะ สอดเข้ากับช่องข้างๆของเขาค่ะ แล้วริบบิ้นก็จะมาโผล่อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้ให้ค่อยๆจัดค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับเข้ามา เพื่อให้กลีบทั้งสี่ด้านของเขาสวยงามนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นอาจจะบังนิดนึง นี่ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเกสรนะคะ หยิบริบบิ้นทางซ้ายมือค่ะ เป็นเส้นแรก และเส้นที่สองขวามือนะคะ ทับเส้นแรกค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และก็ เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สาม เราก็จะได้ริบบิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำมือทางขวามือแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้น หมุนนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งซ้ายมือกดตรงกลางค่ะ เราจะหมุนอยู่ประมาณหนึ่งรอบนะคะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ หนึ่งรอบนะคะ หรือใครจะทำรอบครึ่งก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะทำกลีบ หยิบขึ้นมาจากด้านนอกนะคะ แล้วบิดไปด้านหลังค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เป็นเกลียวค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนำปลายนะคะ มาเสียบเข้ากับช่องข้างๆเขา นี่นะคะ พอดึงมาริบบิ้นก็จะเป็นลักษณะนี้คล้ายๆกับที่เราทำตรงที่เป็นสีด้านข้างนอกนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปเหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านนอกนะคะ แล้วก็หมุนแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเอาปลายนะคะ ไปเสียบในช่องข้างๆของเขา คือช่องตรงกลางนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ก็ค่อยๆจัดกลีบค่ะ ให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงาม สีแดงนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ แต่เวลาทำเสร็จออกมาจะสวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ ได้กลีบที่สองแล้ว เดี๋ยวเราจะทำกลีบแบบนี้อีกนะคะ บิดไปข้างหลังค่ะ แล้วก็พาดริบบิ้นนะคะไปที่กลีบแรก อันนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ ลักษณะเดียวกัน ข้ามกลีบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเสียบอีกกลีบหนึ่ง คือเสียบข้างหลังของกลีบข้างหน้าที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ ริบบิ้นก็จะมาออกข้างหลังค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องพาด หนึ่งกลีบ แล้วก็ค่อย เสียบลงไป พยายามดันให้เขาอยู่ข้างในนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้น แล้วก็เอาริบบิ้น พาด หนึ่งกลีบนะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นเป็น ทรงเกลียวหรือเป็นโบ แล้วก็เสียบเข้าไปกับช่องข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ นี่ค่ะ กลีบที่สี่ของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีความซ้อนหลายๆชั้น แล้วเราก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ อันนี้ เวลาจัดนะคะ จัดทรง เราต้องจัดให้เขาเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดไม่เท่าก็จะไม่สวยค่ะ ส่วนด้านหลังให้เราเก็บริบบิ้นไปตามแนวนะคะ เวลาเก็บ เราก็บีบบีบโคนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้เขาดีดออก หรือถ้าเกิดใครกลัวว่าริบบิ้นจะดีดออกนะคะ ให้ติดสกอตเทปไว้ตรงกลางค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เวลาตัดก็ให้ตัดอย่างระมัดระวังนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถติดเทปใสนะคะ เพื่อไม่ให้ เอ่อ ริบบิ้นกระเด้งค่ะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบบานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีความเป็นมุกๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าดูจากตาเปล่านะคะ โดยที่ไม่ผ่านกล้อง จะสวยมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ